สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Arm Channel แล้วคุณอยู่กับดิฉันนะคะ อาร์ม ก็ยังอยู่กับเบนอยู่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เอ่อน้องบ๊อบเสียชีวิตไปก็ทุกคนก็เศร้าแบบเศร้าสุดสลดสดใจเลย ดิฉันก็เลยแบบไม่ค่อยจะกล้าเล่นสักเท่าไหร่ ก็คือแบบอ่ะก็เสียใจอยู่ ทุกคนยังมีความเสียใจแบบกันกันทุกคนเลยนะตอนนี้มาเที่ยวเร็วๆหนึ่งน้อยรีบอาบน้ำเร็วลูก มามามา มาเที่ยวเข้ามาข้างในก่อนเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนปะ อุ้ยคอตกเลยอะเศร้า เบนน่าจะเศร้าที่สุดเลยมั้ง เพราะว่าแบบ อยู่กับเบนมาตั้งนานแล้ว อุ้ย ยังเหลือไอ้จำพวกนี้อยู่เลย จะเอาน้องเหมียวตัวอื่นมาหรือจะเอา สัตว์เลี้ยงตัวอื่นมาก็มันมันบ่ดีมันบ่งามเนาะนี่คุณรู้ไหมคะ ขอคำปรึกษาหน่อยค่ะ คือพอดีสมาชิกในครอบครัวของเราอะได้เสียชีวิตไปนะคะ ทำยังไงดีนะ ทุกคนแบบเศร้ามากเลย ฉันต้องหากิจกรรมให้เขาแบบ ไม่เศร้าไม่กังวลใจ ฉันต้องหาเกมให้เขาเล่นใช่ไหม คุณลองแบบขอคำปรึกษาให้กับดิฉันหน่อย หรือฉันจะให้พวกเขากินอาหารอร่อยอร่อยดี โดยที่แบบไม่ต้องให้เขาคิดกันอ่ะ เออ มันก็เป็นคำที่ดีนะ แต่ว่าแบบถ้าเกิดอิ่มทุกคนก็ต้องแบบเข้าไปนอนใช่ไหมล่ะ อย่างเช่นจำพวกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้อ้วน อ้วนเหมือนเธอเลยอะแล้วเรามาละค่ะเออ ผมว่าผมเศร้าแบบ สุดใจอะถึงแม้ผมจะ ไม่ได้อยู่กับบ๊อบตอนที่บ๊อบถูก นำตัวไปอะเพราะว่าอุปนิสัยของผมอะ ผมกลัวความตายผมเลยไม่กล้าที่จะแบบอยู่กับอะไรอย่างนี้อะครับ ผมเคยได้ยินว่า Grim Reaper อันที่จริงผมไม่เคยเชื่อเชื่อเลยอะครับ แต่ถ้าว่าผมเห็นกับตาแล้ว ผมแอบเห็นตอนที่ผมกำลังจะไปทำงาน ผมเห็น แล้วผมเศร้ามากเลย ผมทั้งเศร้า คนในครอบครัวตาย แถมเศร้าเรื่องงานด้วย โอ้ให้ตายเถอะ คุณผู้ชมได้ยินหอกระจายข่าวไหม น้องเป็นอะไรเนี่ย เดินกระตึกกระตึกกระตึกตึก เฮ้ออู้ดูดิ อู้ดูดูดูโอ้โอ้โอ้ล้มล้มล้ม เอาเอา เอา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  เอาน้องเป็นอะไร อ๋อ มาหาพ่อ อือ ให้น้องเดินได้ดีๆหน่อย อย่าว่ากันนะคะ คุณผู้ชม แพนกวินน้อยของแม่ของพ่อก็ได้ อ้าว ลูกก็อุตส่าห์เดินมาหา มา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 เล่านิทานหน่อย กระครั้งหนึ่งนั้นมาแล้วมีทองคำอยู่ แล้วมีหมีที่เฝ้าทองคำอยู่ มันน่ากลัวมาก ทองคำมันเกลื่อนกลาดไปทั่วถ้ำแล้วหมีก็เฝ้าอยู่ตัวเบิ่มเทิม เท็ดดี้นั่นแหละ เล่าอะไรให้หนูฟังอ่ะ หนูว่าหนูชอบตดมากกว่า ตดให้หมีดมอ่ะ อืม เอาเขารู้จักก่อน หนูว่าหนูเกลียดถังขยะด้วยนะ มาสังเกตสังสังเกต อืม ลูกรัก หายเศร้าแล้วเหรอจ๊ะ ให้ตายเถอะ รู้สึกว่าทุกอย่างมันช่างเร็วมากเลยอ่ะ มันเร็วมากจริงๆเลยอ่ะ บอบไม่น่าจากกันเร็วขนาดนี้เลยอ่ะ น่าเศร้า เศร้าจิตเศร้าใจสนออ้าวเดี๋ยวเราหาย ไปนอนร้องไห้ แล้วไปนอนร้องไห้ โอ้ไม่นะ โอ้ฉันกั้นน้ำตาไม่ให้ไม่อยู่ <coughs> ให้ตายเถอะ ฉันกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ <coughs> ไม่น่าเลยบ๊อบเอ้ย <coughs> อ้าว อีปานี่ <coughs> เดี๋ยวกันนะ เออ เมื่อกี้ผมแบบ เออ เออ ผมพูดอะไรแปลกๆไปนะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นสังเกตอันนี้แบบว่า เออ ถ้าเกิดมาร้องไห้อะค่าแบบอันนี้จะลดเดี๋ยวสิบเอ็ดชั่วโมงใช่ไหม เราดูกัน เออ บอก ไม่น่าเลยบอก เออ อยู่กับฉันตั้งนานเนี่ย ทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ ไม่ต้องจากกันในสิบเอ็ด จากสิบเอ็ดกลายเป็นสิบชั่วโมงละ ทุกคนก็แบบเศร้ามาก เครื่องดูดฝุ่นไปถึงหน้าบ้านอะข้างหลังบ้านเลยเหรอ เออเราไปแต่ไม่ใครเครียดแล้วเปล่า แบบว่า เอ้ย บ๊อบไม่ได้จากกันเลย อย่ามาโทษ ไม่น่าเอาไปเลย กิมริปเปอร์ แล้วลูกอยู่ไหนนี่ อ๋ออยู่นี่ เบนมาอุ้มลูกก่อนปะ ตอนนี้ฉันคือค่าเล่นเกมฉันแล้วก็ชั่วโมงละสิบห้าบาทนะ โอ้โอ้ยแล้วแล้วแล้วเอาดอกไม้เศร้าเลยเศร้า อุ้ย ต่อยอยู่นู่น แล้วเราต่อยมวยแบบหนักเลยอะ ทำไงดีเนี่ย ทุกคนเศร้าไปหมดเลย โอ้ขายได้เจ็ดหมื่นเลยเหรอ โอ้ป้าแม่บ้านก็เศร้า อืม ขอคำปรึกษาก่อน ขอคำปรึกษากับคุณแม่บ้าน อ๋อ เรานิทาน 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 ไว้ตด
Clevar. Oh,
ตดกันอย่างนี้เลยเหรอ คุณรู้ไหมไหม คุณรู้ไหม ว่าตรงนั้นมันสกปรกมากเลยอ่ะ
Scar.
ฉันก็ทำงานแบบว่า
One,
เก็บกวาด
One, Barbahoy.
ในการเล่านิทานว่ามีพินอยู่
Longa.
สีทองน่ารักมาก และมีโจรที่เฝ้าอยู่ จ้องที่จะขโมยไปจากเจ้าของเดิม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของเดิม คือ เออ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยอ่ะ ทำไมเราแบบ เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง หนูเล่าว่าหนู หนูแบบชอบตัวตลกมากเลย รวมวงกันแบบสามคนนะ อุ้ยหายเศร้าแล้วเหรอ ต่อยมวยหายเศร้าเลยเหรอ ไว้อะไรสองวันอะสองวันสามวันเลยอะ ตึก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 รู้สึกมีเสน่ห์ ต่อยมวยบ้างไหม เอามาเธอมาออกกำลังกายหน่อยเบน เธอมาออกกำลังกายก่อน ให้ไอเลอร์อยู่กับลูกก่อน แล้วไอเลอร์ไปไหนไอเลอร์มาเล่นกับลูกกันเร็วไหม มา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 ทำไมมืดจังนี่ เห็นแถวนี้แล้วก็แบบโอ๊ยสงสาร แต่ก็นะ ไม่ได้ตายแบบ อนาถหรืออะไรนู่นนี่นั่น น้องตายแบบไอ้อันเนี้ยแก่ชราหนูเล่นกับพ่อไหมครับ โอ้โห โอ้โห ไปไม่ผ่าน ดูผ่านทีวี ทะลุไปเลยนะ วิเบนอ้วนมากเอาดีๆดูสิ โอ้โอ้โอ้ อ้วนแบบอ้วนเลยอ้วนจ้าด อันที่จริงกระจกมันต้องสะท้อนแบบสะท้อนต่างคนต่างสะท้อน แต่นี้ไม่สะท้อนเลยงง ว้าว เป็นไงครับสนุกไหมครับลูก รู้สึกมั่นใจในการต่อยมวยอะไรกับลูกหน่อย เออวางบนเตียงเผื่อน้องร้องไห้อะไรอย่างนี้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะน้องปวดปวดหิวข้าวน้องปวดหิวข้าว อย่าพึ่ง น้องปวดหิวข้าววางเบลลงที่นี่ เร็วเร็วเร็ว เราก็วางก่อนอ่าเสียงแปลกๆไม่ใช่เหรอ คันจมูก มาอาหารเอาอะไรดีอะ แครกเกอร์ดีกว่า แล้วก็เครื่องดื่มเป็นนม โอเควางให้เลย เออก็หิวข้าวเหมือนกันนะนี่ ขอกินอันนี้ก่อนหยิบเฮ้ยอะไรนะ <laughs> เบนหกล้ม หน้าทิ่มกระหม่ำเลย เบนยังรู้สึกเศร้าอยู่นะ <laughs> ทำไม จะต้องวิ่งตามหาบ๊อบ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหงื่อออกเต็มเลยผมว่าชีวิตนี้ผมก็ ผมไม่อยากตายเลยจริงๆ ฟาสต์ฟู้ดเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของผมก็ได้ หากผมได้กินผมอาจจะแบบแอะไปเลยก็ได้ เออใช่แล้ว เออนาบะ โอ้ my god มาฉี่กันเร็วเบน ไม่ใช่ห้องน้ำ แล้วทำไม ตัวเธอไม่อันนี้ล้างนอก แล้วก็ อาบน้ำอาบน้ำด้วยฟองสบู่ แล้วเริ่มมาเข้าห้องน้ำด้วยพูดกับตัวเองในกระจกอีกแล้วโอ้รู้สึกเศร้าเศร้าอีกแล้วเศร้าโศกเสียใจปกติมันต้องโศกเศร้าเสียใจไม่ใช่เหรออะไรอีกอะ โอ้ยห้องน้ำห้องน้ำพังเดี๋ยวให้ป้าแม่บ้านมาอันนี้แล้วกัน เอาเราขึ้นไปนอนก่อนแล้วกันอุ้ยไม่ได้สิเหมือนเอาเราเพิ่งกลับมาจากทำงานก็ต้องทำงานก่อน นี่ไงพิมพ์รายงานมาพิมพ์รายงานก่อนแล้ว อ๋อใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ให้ให้มาอุ้มลูกก่อน เร็ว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 ดูความเสียใจนะ โอ้โห หน้าหล่อเท่ หลีท่อไหมล่ะ เอาไปแบบวางบนเตียง ก็จะมาพูดคุยกันอยู่ แล้วเบนมาใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ย โอเค โอเค แม่บ้านเอาขึ้นไปให้หรอก เบนทำไร อ๋อโศกเศร้าเสียใจอีกแล้วอ่ะ <laughs> แม่บ้านเขาเรียกว่าแม่นม แม่นมจุ๊บไปละ ขอจุ๊บฝันดีหน่อย แล้วก็จุ๊บฝันดีคนนึง มาแล้วเรามาทำงานก่อน ส่วนเบนก็มาทานข้าว ทำกับข้าวอะไรดีอะ ปรุงอาหารเลิศๆไม่เอา เอาอะไรที่มันง่ายๆอ่ะ ไม่เอาปรุงด้วยกันอ่ะ มันอยู่ไหนนะ ปรุงอาหาร เออ ทาโก้ปลา เออ อันนี้แล้วกันออกแนวเขียวๆดิ ความเศร้าไม่เข้าใครออกใครจริงๆ รู้สึกเศร้าจังเลย อารมณ์เหมือนแบบดาราเงี้ย ร้องไห้ตาช้ำมันก็ใส่แว่นนะ เกินไปเบนนะ อุ๊ยอะไรนะ อ่ะ รายงานทำเสร็จหรอ อะไรนะ เพิ่งเริ่ม แล้วก็ เธอไม่ทำมา เธอไม่ทำงานก่อนสิ เว็บพิมพ์รายงานไป เดี๋ยวเธอค่อยมาแบบอ่านหนังสือหนังสือ น้ำย้ำย้ำกินอะไรไม่ค่อยอร่อยเลยอะ เศร้าโศกเศร้าเสียใจ ทำไมบ๊อบต้องไปกับฉันอย่างนี้ด้วยผมเศร้าเลย บ๊อบ เจ้าก็แก่มากพอแล้ว เราก็ต้องทำใจเนาะ อ้าว ไม่มีอารมณ์ทำงานเหรอ เศร้าเกิน ไม่มีอารมณ์ทำงาน มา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  ดูทีวงทีวีอะไรกันก่อน รายการต่างๆ ผมว่าผมไปนอนดีกว่าครับ ผมแบบ อนาจใจผมผมเศร้ามากเลย ผมโศกเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง นอนดีกว่า อ้าว หยิบ ประเด็นคือใครเปิดเพลง เปิดเพลงงานศพเฉยเลย ข้างนอกอะ นอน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 เสียงอะไรก่อนเมื่อกี้ เบนเธอก็ง่วงนะ ขึ้นมานอนกันก่อนหรือเปล่า สักนิดสักหน่อยก็โอเคละ ไปไม่บ้านเข้ามาขึ้นไปนอนดีกว่า อยู่ไหนอะมอบหมายงาน go to sleep ไป โอเค แล้วก็เล็งที่เอาแล้วเดี๋ยวไปทำงานอีก เอ๊ะทำงานแล้วก็แบบ อื้อกดไปเลย เสร็จสมบูรณ์แค่นั้นแหละ จะได้ตังค์เยอะๆหน่อย โอ๊ะไปทำงานแล้ว รู้สึกเศร้าอ่อนเพลียดูสิ เศร้าก็เศร้าต้องไปทำงาน โอ้ยผมนี่มัน สู้สุดทุกชีวิต Ford Ranger ไม่ใช่นะ ผมต้องสู้ เพื่อครอบครัว ผมต้องสู้ ผมต้องสู้ สู้ทำไม ผมต้อง ไปแล้ว ช่างเถอะ คนกำลังร้องเพลงอยู่ปะโถเอ้ย แล้วตื่นขึ้นมาก็หิวนะคะ ว้าว มันใกล้วันเกิดเบลแล้ว เบลเบล พูดผิด เบล มาเกิดเบล แหม แน่แน่ โอเค ยอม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  ยอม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  จะจะกินอีกอันนึง อีกชิ้นนึง ลูกไปกินไหนอะ โอเค ทุกอย่างมันต้องฝึก ทุกอย่างมันต้องเพื่อความแบบชินๆหน่อย พาร์ทนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม อี พี นี้ โอ้ย พูดไม่ออก เห็นว่าเศร้ากัน โอเคค่ะ พาร์ทนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน พาร์ทนั้นจะเป็นยังไงก็ ว่าจะให้น้องเบลโตตั้งหลาย part แล้ว เดี๋ยวจะให้เบลเบลโตเลย หากชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเออ พอเศร้ามันเล่นตลกไม่ค่อยออกเลย คุณผู้ชม